ນີ້ ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນບໍ່ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ຢາກໄດ້ ເພິ່ນມັກສີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ສີແບບຮຸ່ງໆເຈິດຈ້າ ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ຕາມໃຈເຈົ້າຂອງເຮືອນແຫຼະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ສີໃດກໍໃຫ້ພໍ່ນ້ອງລຸຍທາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງຫຼາຍບໍ່ສີ ຍັງຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ຍັງຫຼາຍ.
ພໍ່ນ້ອງລຸຍເພິ່ນທາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈ້າງພໍ່ນ້ອງລຸຍທາມື້ນີ້ ເພິ່ນເຮັດວຽກຊ່ອຍ ໃຫ້ພໍ່ລຸງທາວ່າຫັ້ນນີ້ ເມຍລາວບໍ່ຢາກໄດ້ ລາວວ່າສີນັ້ນ. ລະວັງສີທາຊ່າງເດີ ແມ່ນທາງຊ່າງທາສີ ສີທາຊ່າງເດ້.
ມາ ທຳໄມ ມີສະຫວ່ານບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ມີສະຫວ່ານນະ ຍິງນັອດຂຶ້ນໄປເລີຍ ຄັນວ່າຢາກໃສ່ແບບນັ້ນເລີຍນະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ພາຊ່າງເພິ່ນມາກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນເຂົ້າ
ແຊບບໍ່ໂດ?
ຄັບ
ໂອ້ ຊ່າງນີ້ກະ
ມາເດີ ຊ່າງເວົ້າເປັນຫົວເນາະ. ແຊບປະ?
ໄປນີ້ມີແຕ່ກໍ່ຢ່າງດຽວເນາະ. ກາບສະບາຍດີນະບໍ່ນາສາວ ພໍ່ລຸງແມ່ປ້າເບິດສຸຂຸສຸຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາກັບນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີບ່າວໃຈ.
ຊວນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີບ່າວຄອຟຟີ. ຊ່າງເພິ່ນກໍກຳລັງ ບໍ່ມີໄຟຟ້າກໍຕັດໄດ້ບໍ່ຫັ້ນ? ຕ້ອງໄດ້ຍໍໄປຕັດຢູ່ພຸ້ນເດ້. ພາຍນອກຫ້ອງໃສ່ກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນມາເບິ່ງກັນໄດເຮືອນ ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນບໍ່ມັກສີແດງ ແດງອັນນ່າ ສີແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດງຊ້ຳ ສີຕັບໝູ ເພິ່ນບໍ່ມັກ. ນີ້ຄືສີນີ້ ສີນີ້ຫັ້ນ ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນບໍ່ເອົາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສີຊຸມນີ້ ນີ້ ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນບໍ່ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ຢາກໄດ້ ເພິ່ນມັກສີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າຢາກໄດ້ສີແບບຮຸ່ງໆເຈິດຈ້າ ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ຕາມໃຈເຈົ້າຂອງເຮືອນແຫຼະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ສີໃດກໍໃຫ້ພໍ່ນ້ອງລຸຍທາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງຫຼາຍບໍ່ສີ ຍັງຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ຍັງຫຼາຍ.
ພໍ່ນ້ອງລຸຍເພິ່ນທາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈ້າງພໍ່ນ້ອງລຸຍທາມື້ນີ້ ເພິ່ນເຮັດວຽກຊ່ອຍ ໃຫ້ພໍ່ລຸງທາວ່າຫັ້ນນີ້ ເມຍລາວບໍ່ຢາກໄດ້ ລາວວ່າສີນັ້ນ. ລະວັງສີທາຊ່າງເດີ ແມ່ນທາງຊ່າງທາສີ ສີທາຊ່າງເດ້. ພໍ່ນ້ອງລຸຍລາວກໍທາເປັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດແລ້ວເຈົ້າທາໄປກ່ອນ ບັດຕົວໃດມັນເປັນຈຸດເປັນຈຸດໜ້ອຍໆ ເຮົາຈັ່ງມາລຳອີກກໍໄດ້. ລາວເປັນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ບັດມື້ໜ້າມື້ໃນໄດ້ເຮັດເຮືອນເຮັດຫຍັງກໍຊິໄດ້ຈ້າງລາວນີ້ແຫຼະໄປເຮັດ. ພໍ່ນ້ອງລຸຍລາວເຮັດເປັນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ທຳອິດວ່າຊິໃສ່ສີແດງ ກໍເວົ້າກັນວ່າກັບອັນທີມງານວ່າຊິໃສ່ສີແດງໃຫ້ເພິ່ນ ມັນຈັ່ງເຂົ້າກັບໂຕເຮືອນ. ບັດນີ້ທາງເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ຢາກໄດ້ສີແບບຮຸ່ງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສີນີ້ ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ເອົາສີນີ້ກໍໄດ້ເດ້. ໃສ່ປັກສຽບຢູ່ໃສ ພໍ່ນ້ອງເລີຍໄປສຽບປັກໃຫ້ເຂົາແດ່ ເລີຍເອີຍ ສຽບປັກໃຫ້ເພິ່ນແດ່ລູກ.
เพิ่นสิตัดนี่ตัดอันวงกบพี่น้องเอ้ยวงกบประตูห้องน้ำ เบาใจเพิ่นก็มาแว่พี่น้องเอ้ยที่จริงเฮือนนี่คันใส่อันสีแดงกันสิเข้ากันอยู่พี่น้องเอ้ยสีแดงสิเข้ากับเฮือนเพราะว่าไม้มันก็อยากแดงอยู่แล้วเด้มันก็สิงาม มันนี่เพิ่นอยากตัดโดยสีอัน ทะเลก็เอ้าแล้วแต่ ที่จริงสีทะเลนี่มันเป็นสีแปดล่มแต่ว่าเพิ่นอยากใส่ตัวนี้ก็ได้บ่เป็นหยังวะ ก็งามอยู่สีนี้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็งามอยู่คันว่าทาเบิดแล้วมันก็สิพอเบิ่งแน่ ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งห้องน้ำเพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำมื้อนี้เพิ่นจะก่อนี่แหละ ช่างอยู่ทางบ้านพี่น้องเอ้ย ช่างอยู่พี่หาจ้างบ่ได้แพงโพดพี่น้องเอ้ย เฮาก็ประหยัดเงินช่วยผู้ใหญ่ก็เลยว่าเอาน้องๆจากทางบ้านมาเฮ็ด
เดินทางไปแล้ว
บ่ใจ ลองมึงดู มันได้อยู่บ่ลองมึงดูเอ้ย เออ
นี่วะ
เออเออเออ เดี๋ยวลองเบิ่ง ปิดตาไว้เด้
ปิดตาผู้เดียวเนาะ
ห้องน้ำนี่ก็พอดีบ่น้อยบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็สูงเติบอยู่ก็ว่าใหญ่ก็ใหญ่เติบอยู่ กว้างเติบอยู่ห้องน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ป้าโต บ่ใจสิพาไปใช้มื้อนี่บ้านมังคูนบ่เอ้ยเข้าบ้านนั่นนะ
บ่ได้เข้ามาแต่โดนแต่มานำแม่ลิ้นแต่
บ่ได้เข้ามาเลยบ่ โอ้
ผมเลยยังบ่ได้ไปแว่ใส่จำเลยเนี่ย
เออเออ
ค่อยว่าพากันไปอิหยังไปหาเพิ่นก็คือจังไดก็
ไผ
อันน้องไอ้น้องนะ
อ๋อ ยังบ่ลืมเลย แก้ว
แก้วบ่
เออเท่าแก้ว
เอาขอจานเรายังบางเทื่อก็ให้บ่าว Billy ไปมอบนะ
โอ้ยบ่ใจมอบก็ได้บ่ยากดอกไผมอบก็ได้
ยากนะ
<laughs> โจมอบก็ได้บ่ยากดอก พูนทั้งน้องทีมงานเพิ่นก็กำลังเฮ็ด เต็มที่พี่น้องเอ้ย สร้างอยู่บ่
ไป สร้างแบบ
สร้าง
จบมาแต่บ้าน
<laughs> จบมาแต่บ้าน แต่ว่า
พอได้อยู่
หนึ่งมากก็พอได้อยู่เขาเฮ็ดกะ
ใครก็สิไปจ้างคนเนาะ
เขาจ้างบ่เฮ้ย อัน
จ้างคือกันแบบ
เดี๋ยวนี้หั่น
ใครแน่เนาะได้ก็ได้แบบน้องนุ่งเฮาได้เองเนาะ
แม่นแม่น
อาจจะบ่หลายว่าซั่นซะคันต้องไปจ้าง
เฮาก็บ่ได้จ้างหนึ่งมาเฮาประหยัดช่วยผู้ใหญ่เฮาบ่ได้จ้างเต็มเด้ คือจ้างเต็มคือสร้างแถวบ้านคือเฮาฮู้กันราคา คือของกระสันนั่นค่าขุดห้องน้ำไปซื้อก็ยังล้านปลาย เป็นล้านปลายแต่คือของเฮานี่ก็ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้วรวมๆแล้วมันก็บ่อยากให้มันเบิดหลายนะ คันเฮาไปจ้างช่างที่ว่าเพิ่นมีมือเป็นมืออาชีพก็ราคามันก็สิสูงขึ้นหลาย
แม่น
เออเฮาก็ประหยัดงบช่วยเพิ่นเด้เพิ่นสิได้เอาเงินตัวนี้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำช่วยเหลือคนอื่นเติม เอามาบัดนี้สร้างมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตัดไม้ไว้เบิ่ง ไม้ใช้ มา
บ่ ทำไม
มีสว่านบ่
บ่มี
มีสว่านนะยิงน็อตขึ้นไปเลยครับเราอยากใส่แบบนั้นเลยนะ
แม่ ดูคุ้ง บ่อยากคุ้งก็ยังมะ
บ่ไปเห็นนี่เนาะเอาปูนใส่เอาหินใส่ก่อนแล้วก็
บ่
ดันเข้าไปเลย
เอาเปียกมา
เขาจะเอาแบบตามระดับอันไม้อันนี้ได้คือว่าเนาะ
เปียกนี่ หมอ ฮะ
บานพับ พวกบานเขาเฮ็ดเอาเองนะเฮ็ดได้ก็ได้
บรรพับ
เฮ็ดเอาเองมันบ่
แม่นๆต้องใส่สังกะสีแผ่น
เฮ็ด
บ่
ใหญ่นี่
ก็ได้
เปียกนี้ยังไงมันซึ่งกับเสาเลย เปียกระเดียมเสา
เพราะแต่ตีนมันท่อกันก็พอ
แม่น
บ่เฮาเบิ่งในไว้ตาบ่คือมันจะวุบเข่าได้
อ๋อยังแสดงน่ะ
ตีนมันได้
ตีเสาบ่
วุบเข่าได้เออตีนอันเนี้ย
เปียกนี่ก็เห็นยัง ทันได้แล้วจ้ะ
ยังบ่แล้วบ่
มันสิได้ค้ำเด้
เอาเสือกเปียกนี่ก่อนนะ
ตีแล้วแหละ เออ มึงได้เจียวถ้า คาตัวเองได้สั่ง
สีแดงบ่มักมันทาสีเต็มเลยแล้ววะ
<laughs> สีแดงเลยคือสภาพสีแดง
สร้างเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยากได้สีแดงเพิ่นอยากได้สีนั่นเพราะว่างาม ก็เลยทาสีนั้นเลยเพิ่นว่าสีทะเล
ชื่อมาแล้วว่าสีแดง
เด้สีแดงนี่เด้
คือบ่ทาเลยล่ะ
เราบ่อยากได้
อ๋อ
ทากันได้ก็เหมาะเลยสีแดงเนาะ
บัดตัวเฮือนนี่ใช่สีใดจ้ะ
ตัวเฮือนบ่ทาเอานั่นเลยแหละสีขาวแบบนั้นแหละ
โอ้ สีแดงนี่คักแล้ว
สีแดงนี่งามอยู่
เป่งหนึ่งแล้วล่ะ โอ้เสื้อตัวนี้เอาไปซักอยู่ เอาไปซักอยู่ มันสินุ่งมายังบ่ทันแห้ง
โอ้ยเป็นไรจังนุ่งก็ได้ พอใจ
มันยังคิ้วแบบเสื้อใหม่อะนะ
เสื้อขี้เสื้อใหม่ เอาได้แล้วด้วย ได้แล้วบ่ยังดอก เอาตัวนี้บัดนี้สิพาออกไปนอกก่อน มันสิซ่า
ปูนเลย ห้ามนะ บ่ก่อข้างก่อน จะก่อข้างก่อน
ลายโผดบ่
เข้าอีกก็ได้
เข้าอีกก็ได้เพราะว่าคันลายเผิดใหม่มันสวดออกมานอกไปเลย
ตะเลน ออกก่อน
ค่อยเหตุพวกนี้มันต้องคิดไล่ข้างในได้มันต้อง อันนั้นได้คันฮู้จักลบลบบวกบวกหน่อยนึงอ่ะคันว่าอันนั้นเนี่ยเราเป็นอันนั้นได้
คิดไรพวกดินบล็อกอย่างนี้บ่
แม่นบ่ต้องกะระยะอิหยังสินะ คันเฮาบ่กะตัวนี้บ่ได้ถูกเด้มันบ่ได้เป๊ะเด้พวกนี้บางคนก็เฮ็ดเป็นอยู่ต้องอาศัยแบบว่าเฮ็ดไปนำและกะไปนำอะนะ คือเฮานี่บัดมักคิดไล่เลยนะคิดไล่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบนี้ตัวนี้เป็นแบบนี้ แต่ว่าหากยังบ่สู้สร้างก่อคือโตดอกเว้ยแต่ว่าก็ขอบใจโตมาซอยน้องอะนะ
มาช่วยเบิ่ง
บ่แล้วโตก็สิก่ออะไรแม่นบ่พอใจเพิ่นสิก่อซอยเด้
ซื่อๆนี่แหละ ทิ่ม
ซอยพาหนึ่งเว้ย
บ่ยากดอกส่ำนี้ เขาบ่อยากมันล่ม30นาทีก็แล้วแล้วฝาหนึ่ง
<laughs> ก่อแล้วก่อแล้วหงายลงเองเว้ย
เรื่องง่ายนี่บ่ง่ายเพราะว่าใส่อันนั้นเด้ใส่ เหล็กตะปูเด้เราตอกล็อกๆไว้ทุกๆส่วน
แม่นบ่
คันฮู้เฮ็ดห้องน้ำเราสิเอาสว่านเข้ามาสว่านไฟฟ้าได้
แม่นบ่ มื้ออื่นเด้ย ยังอยู่เลยมื้ออื่นนี่
เจาะไปนี่แล้วเนาะ ตึ๊ดๆขึ้นเลย
โอ้คันสวรรค์ไปผ่าคักแล้ว
40
เฮ้ยก็เริ่มคือได้เขาเจ้าทางเฮือนเบาใจ เจ้าเบิ่งหั่น ก็คืออยู่
คันสีแดงนี่ละออลื้อเลย
เออละออหรือ เจ้าของเฮือนบ่มักสีแดง มาบัดนี้ลองประกอบเบิ่งบัดนี้
แล้วไปซื้อกลับไปซื้อสีใหม่อีกบ่
<laughs> บ่ซื้อมาแล้วสองถังต้นนี้สิเป็นสีแป้นล่ม
อ๋อ
น่าเห็นบ่
มันต่ำ
เห็นบ่สิเจ้าแทกผิดเห็นบ่ เห็นลายมันเห็น ไอ้บอกแล้วเบิ่งดีๆไอ้บอกแล้ว
นะ
เลิกเถอะ
คนที่แบบตอกตะปูบ่ได้เลยนะ
แม่นบ่
แบบตอกตะปูนี่โอ้ย
ปองไปต่อกันนะปองไว้ไว้ไว้ เฮ้ยอย่าบอกใจอย่าบอกอย่าบอกให้น้องต่อกัน
มีเพลงนะ
ใจต่อก็ได้บ่หยอกไอ้ซื่อ เฮ้ยโตกำลังไปใส่บัตรเชียวช่วงนี้เชียว
มันทุนเสียงมืดเลย
ปู้ห้องน้ำเพื่อนนี่เนาะลายช่างเลยพี่น้องเอ้ย จักช่างนี่ห้าหกช่างพุ่นเลยนี่ ใครมีสวรรค์นะคักเนาะเชียวเนาะใครมีสวรรค์เนาะ นั่น ใครอยากให้หมื่นนะสีในทางนะ
อีก
จะไปจุ่มสีนะหมื่นโลด
สองดอกพอดีเลย
แล้วตอกกลางพอแล้ว
บัดนี้ตีนมันนี่ตีนมันได้แล้วบ่ตีนมันนี่ข้อยสิถามเจ้าบัดนี้
ตีนมันน่ะ อยากให้มันแน่นเด้อคันอยากทดแทนอันนี้น่ะตอกเอาไม้แบบนี้เดียวกันนี่ตอกนี่ดันนี่เลย ได้บ่
อืม
แล้วก็ตอกตะพี่มาสอดพุดตะพี่ก็พุดจบ แน่นเลยก่อเทิงเลย เพราะว่าห้องน้ำมันจะเฮานั่นเด้ ให้มันแน่นนะ ตรงนี้คันมีไม้บางๆนี่
ตอนนี้สิพาสร้างไปกินข้าวกับพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่นอกพู้นแหละ ให้เจ้าเพิ่นพากันเฮ็ดก่อน ทั้งน้ำน่ะหิวขึ้นมาเลยเด้อวัง ทั้งน้ำน่ะหิวขึ้นมารถเลยรถ พาน้องๆไปกินข้าวกับพี่น้องเอ้ย ข้าวก็หิวข้าวแน่ ตอนกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พาเขาช่างมากินข้าวพี่น้องเอ้ย ไปพากันลงไปสั่งข้าวกินมานี่ น้องลงกินข้าวกับพี่น้องสั่งข้าวอยู่ห้านนี่กิน โอ้ยพาช่างมันมากินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
แซ่บบ่โด
ครับครับ
โอ้ช่างนี่กะ
มาเด้อมาเด้อ
สามฟองจนหัวเนาะ
ว้าแซ่บปะ
ไปนี่มีแต่ก่ออย่างเดียวไอ้เนาะ
เนี่ย
ต่ออย่างเดียว
เฮ็ดดีเด้อ ก่อมันล่มลงมาบ่ได้ได้ซื้อปูนใหม่บ่ได้ได้เลย ผู้รับเหมารับผิดชอบได้
เยี่ยมอยากจะกิน
กินข้าวก็แนวแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยข้าวจานแบบนี้นะ
บ่หมด
มื้อนี้ทวัง ค่าแรงเจ้าเท่าใดข้าวจานหนึ่ง40,000หักค่าแรงเด้อ40,000เด้อข้าวจานหนึ่งเด้อ
เออ
นั่งพี่นั่งน้ำกันไปกัน วันนี้มาพี่น้องเอ้ย อะโดก็จนจ่อย <laughs> จ่อยตอกเปิงๆปางๆกันเลยนะ หิวเข่าตัดใหม่ถึงแน่บ่ถึงแน่เด้อ เขาบอกแล้วไปเอาไปกินข้าวอ่ะ เดี๋ยวพาน้องกินข้าวกับพี่น้องให้น้องกินข้าวกันเนาะ แต่กาช่างเพิ่นเดี๋ยวจะเข้าไปพาไปส่งช่างกับส่งน้องๆอยู่ในบ่ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้มันแล้ว น้องเอ้ยมีแต่กอมานี่เนาะ น้องน้ำพ่อลุง มาแต่พาน้องไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าว 4-5 คน ข้าวก็ขึ้นราคา แพงแห้งพี่น้องเอ้ยข้าวเดี๋ยวนี้ ข้าวก็ จานหนึ่ง40,000ป้าตัวพี่น้องเอ้ยหาจาน200,000หาจาน200,000เครื่องก็ขึ้นราคาแพงพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้ทางน้องเพิ่นพากันเฮ็ดก่อนฮอดใช้อะไรเจ้าท่าฮอดนั่นน่ะบ่
เวลา
ยังเบิดแล้วบ่สีตัวเขาเพิ่นผสมให้เบิดแล้วบ่ยังบ่นี่พอนั่งเลย
โอ้ย
เฮาสิบอกเจ้าอ่ะนะเจ้าน้อยจะเอายางติดรถน่ะมัดใส่ไม้เด้อมัดแปลงกันเด้อ
เนี่ย
เจ้าจุ่มแล้วเจ้าคอยถูๆเจ้าท่าได้อยู่ตัวแป้นลมนะ
เนี่ย
เออเจ้าท่าได้อยู่ดอกคอยเบิ่งเจ้าสูงนะเจ้ามัดใช่ไหมเดี๋ยวจะคอยถูๆสิแล้วก็จุ่มแล้วคอยถูได้อยู่ดอก
อ๋อ นั่นลำอยู่ทางเสีย
แม่น
ได้
เออ
ได้กี่ข้อแล้วนะ
คอยเฮ็ดไป
ผสมก่อน บนตาก็ยังนึงนะได้
มีแต่ว่าให้ทางพี่เพิ่นเร่งเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยพอแล้วน้ำมาใส่หลายเลยแจะ
นี่ในโรงใกล้เบาเลย
บอนใดที่เจ้าสิก่อจะตอกตะปูใส่หลายๆนี่เด้อตอนอันน่ะบอนน่ะนะเต็งเซ็งบอนใดที่ว่าเจ้าสิก่อขึ้นจะตอกตะปูใส่หลายๆนี่เด้อตอกตะปูใส่เพราะว่าถ้าเป็นไปได้ฮะจะตอกตะปูใส่เลยก็ดีบาถ้าเจ้าก่อเดี๋ยวจะไปตอกใส่อย่ามันเคลื่อนอีก
มากินเมี่ยงมาเลย
เอาเลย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 สร้างมันก่อก็ไปตรงไงเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดสร้างอะโดก่อยคนละแจเลย
แยกกันเดียว
โยก็เป็นนะ
เด้นะเด้
โย่จะแม่งน้องแล้ว
ปูนมันจะแข็งโพดบ่
มาแล้วเป็นไรบ่
มันเต็มคน
ได้เสียมก่อน ได้เสียมได้เลย
กิดสมโลกเอ้ย
ເດ້ນີ້ອາໂດ ເອົານ້ຳເລາະຊິດໃສ່ຕາມແຄມນີ້ ໃຫ້ມັນດູດກັນກັບປູນ. ນີ້ເຈົ້ານ້ຳເລາະຊິດໃສ່ ຕ້ອງຊິດໃສ່ເດ້ ມັນຈັ່ງດູດກັບປູນເດ້. ນີ້ບັດເຮົາກໍ່ມັນຈັ່ງຈັບກັນກັບປູນ. ເຮືອນພໍ່ລຸງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼາຍຊ່າງ ຊ່າງໃຈແດ່ ຊ່າງໂດແດ່ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົກເຈັດຊ່າງພຸ້ນ.
ໂດ ຊ່າງໃຫຍ່ ຊ່າງໂດ.
ຕະປູເຈົ້າບໍ່ຕອກໃສ່ບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ຕອກຕະປູຍຶດບໍ່?
ຕອກເທິງໆ.
ຕອກເທິງບໍ່? ໂອເຄຈ້ະ.
ມັນຊິເຊວ.
ອັນນີ້ມັນບໍ່ຄືໄມ້
ແມ່ນຍາມມັນເຊວຕົວນີ້ມັນເຊວນະ.
ເສົາເຮົາ
ບໍ່ ພຽກນີ້ຕ້ອງດຶງແລ້ວອະ ບໍ່ດຶງນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້. ມັນ ຢ່າມັນຊຶ້ງຕົວໜຶ່ງບໍ່ຊຶ້ງຕົວໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ສູງພໍປະຢັດ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງພຸ້ນເພິ່ນກຳລັງເຮັດ ມີແຕ່ວ່າດຽວຊິປ່ອຍໃຫ້ທາງຊ່າງເພິ່ນເຮັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢືນຫຼາຍກົດດັນຊ່າງເພິ່ນຫຼາຍ ຊ່າງເພິ່ນປະສົມປູນບໍ່ຖືກເລີຍນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ Billy ກໍຊິຂໍລາໂຕໄປກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕາມຖ້າເບິ່ງຄລິບໃໝ່ເດີ ມີແຕ່ຊິປ່ອຍໃຫ້ນ້ອງໆເຮັດກ່ອນ ບັດແລ້ວຈັ່ງຊິເຂົ້າມາຈອບເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປ່ອຍໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຕາມສະບາຍຂອງເພິ່ນເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕິດຕາມຖ້າເບິ່ງຄລິບໃໝ່ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳບາຍດີ.